บิ๊กโอมนิสสันสวัสดีครับ กลับมาพบกับโอมนิสสันเช่นเคยนะครับ วันนี้โอมนิสสันจะมา แนะนำนะครับ วิธีการชาร์จรถยนต์ Nissan Kicks ทุกรุ่นนะครับนะฮะแต่ว่าไอ้รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น E นะครับผมซึ่งซึ่งเราจะมาสาธิตวิธีการชาร์จ ชาร์จแบต นะครับ เพื่อที่จะเราจะเอา ไฟฟ้าตรงนั้นไปเก็บในแบตนะครับผมนะฮะวิธีการชาร์จนะครับผม เรามาเลือกโหมดก่อนนะครับว่าเราจะใช้โหมดไหนดีนะครับ การชาร์จเนี่ย จะใช้ โหมด Eco Mode นะครับ อ่า Eco Mode หรือว่า Sport Mode นะครับ ให้ คุณลูกค้ากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเนาะอันดับสองลงมานะครับ ให้ลูกค้าน่ะ เอามือตมาตรงคำว่า อี วี นะครับ แล้วก็กดค้างไว้ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการชาร์จ แล้วนะครับ จะขึ้นตรงหน้าจอ ตรงนี้นะครับผมการชาร์จ ซึ่งการชาร์จน่ะ จะทำให้ รถยนต์น่ะเรามีแบตเตอรี่เต็มได้นะครับ แล้วก็เราจึงสามารถมาใช้ในส่วนของโหมด อี วี ได้นะครับผม ถือว่าไม่ยากนะครับผมสำหรับการชาร์จ การชาร์จนี้เราสามารถจอดชาร์จได้ด้วย หรือว่าในระหว่างขับ เราก็สามารถกดชาร์จได้ด้วยครับผมนะฮะ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายมาก แล้วก็เป็นการ ชาร์จรถไปในตัวได้ด้วยนะครับผมนะฮะหรือว่าในการชาร์จนะครับสำหรับคุณลูกค้าจะต้องการชะลอเบรกนะครับ ก็สามารถชาร์จ ไฟได้นะครับผมนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆสำหรับการวิธีการชาร์จในรถยนต์ ในรุ่น Nissan Kicks ทุกรุ่นนะครับผมนะครับ วันนี้โอมนิสสันก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ